สวัสดีครับผมสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาวิธีการนะครับ เปลี่ยนชื่อของเจ้าแฟลชไดรฟ์ของเรานะชื่อตรงนี้นะครับ ชื่อแฟลชไดรฟ์ให้ทำตามนี้ได้เลย อย่างแรกนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปในคอมของเพื่อนๆแล้วนะ ให้เราเปิด This PC ขึ้นมาครับผมหรือใครจะเข้าที่โฟลเดอร์ไหนก็ได้นะ แล้วกดมาที่ This PC ทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ก็จะเจอกับเจ้าตัวแฟลชไดรฟ์ของเรานะครับ แบบนี้นะ ถ้าเกิดของใครเสียบแล้วไม่ขึ้นให้ถอดและเสียบใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ จนกว่าเขาจะขึ้นและจากนั้นให้เราคลิกขวาลงไปที่ตัวแฟลชไดรฟ์ของเรานะครับ ตรงนี้เขาจะมีเมนูคำว่า rename อยู่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดของใครไม่มีเนี่ยให้กดมาที่ property แทนนะครับสมมติว่าเพื่อนๆมี rename ก่อนแล้วกันนะครับ แบบนี้ปุ๊บก็กดไปเลย จากนั้นนะครับก็ลบชื่อเก่าออกนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อใหม่ที่เพื่อนๆต้องการลงไปได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับในตัวอย่างผมจะตั้งว่า test 1 แบบนี้นะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยเราก็กด enter ไปทีหนึ่งครับผม แล้วลองสังเกตดูนะครับ ชื่อ flash drive ของเราก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ และสำหรับคนที่ไม่มี rename นะ เมื่อเราคลิกขวา property ขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นหน้านี้ใช่ไหมครับ ให้เพื่อนๆสังเกตในส่วนตรงที่ลูกศรชี้ตรงนี้ครับผม ให้เราลบออกไปได้เลยนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อใหม่ได้เลย สมมติผมตั้งเป็น AA แบบนี้นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยให้เรากดที่ปุ่ม Apply ครับผม ตามด้วยโอเคนะครับ แล้วลองดูชื่อนะ ก็จะถูกเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของกรณีที่ของใครเนี่ยไม่สามารถทำได้ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะ ผมแนะนำให้เพื่อนๆปิดกากบาทออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ถอดแฟลชไดรฟ์นะครับ และเสียบใหม่นะครับ เพราะบางทีเนี่ยเราอาจจะไปเปิดตัวโปรแกรมอะไรอยู่นะครับ ที่เขาใช้ไฟล์ที่อยู่บนแฟลชไดรฟ์นี้อยู่นะครับ และถ้าเกิดของใครเนี่ยลองทำแล้วนะครับ ไม่สามารถแก้ไขได้จริงๆนะ เมื่อเวลาที่อยู่หน้านี้นะครับ ให้เรากดลงมาครับผม จากนั้นกด F2 ทีหนึ่งครับผมปุ๊บเขาจะขึ้นแบบนี้นะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ลบชื่อเก่าและพิมพ์ชื่อใหม่ลงไปได้เลย แบบนี้นะ แล้วก็กด Enter ครับ แล้วลองดูว่าชื่อแฟลชไดรฟ์ของเราเปลี่ยนได้หรือยัง อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมด 3 วิธีนะครับที่ผมนำมาฝากนะครับ ก็ใครทำไม่ได้ติดปัญหาสงสัยยังไงพูดคุยกับผมได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ